เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้มือยังกาบยังแตกเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบาเฮ้ยบ่มีสิทธิ์เบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยากได้กับคันไหนมึงอยากเจอคันไหน
เอา มึงจะเจอกันไหนที่กูขับเองสั้นกูออกเกียร์สามให้มึงเอา
มามาอย่าไปหยองมาอย่าไปย่อมแพ้
ไอ้ยาแล่นออก
มาครับอันนี้เวทเดียวกันแต่คันนี้ก็เวทเดียวกันบ้านบูเออเมื่อนั้นว่าว่าครับแม่เป้าอยากลองบ่
อันไหน
เออคันนี้แต่ไม่ให้แม่เป้าลองดีกว่านี่คือรถบ้านบูครับสีน้ำเงินหมด X Max เพิ่งเอามาแล้วก็นี่คือรถบาบาครับเบาะลอย
ใครเป็นสปอนเซอร์ให้มึงวะ
อืมเบาะลอยแล้วก็นี่โอ้โหสุดยอดนี่คือรถบาบานะครับมารีวิวรถบ้านบูครับแต่ละคันอันนี้ก็คือเป็นเครื่องเก่าของคันที่ส่งหาช่างเคนมันบ่
หัวแหลม
คันนี้อ่าอีกคันหนึ่งอยู่กับช่างเคนนะครับอีกคันหนึ่งอยู่กับช่างกออีกคันหนึ่งจอดอยู่ในห้องยังเอาออกมาไม่หมดหลายคนถามมาเป็นยังผมก็มักสีน้ำเงินผมก็มักละเนาะสีน้ำเงินเนาะนั่นบ่ไปว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้มือยังกาบยังแตกเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบาเฮ้ยบ่มีสิทธิ์เบาเฮ้ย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 ไอ้ไฟแพ้บอกว่ามีสิทธิ์เบาอีก
ยังยังกล้าอีกอ่ะอ่ะ
มึงอยากได้กับคันไหนมึงอยากเจอคันไหน
มึงจะเจอกันไหนที่กูขับเองสั้นกูออกเกียร์สามให้มึงเอา
อยากเจอคันไหนเอา
เอาคันนี้ก็ได้
คันนี้ให้แพ้ครับ
ให้ผู้ใดครับก็ได้
เฮ้ยพูดได้ครับก็ได้พูดได้ครับอ่ามึงอยาก
บอกว่าครับก็ได้
ฮะ
บอกว่าครับก็ได้
รู้ยังว่า
ว่าครับก็ได้แก้มือนะสตาร์ทดิคันนี้คันคันของโมนี่นะ
งานเผางานเผานะเผา
เอารถออกไปแล้วนะ
โอ้โห
เผาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่มีทุบ
ตอนนั้นใครยังจำได้ครับตอนนั้นแผลทุบรถตามกติกา เอออมโอแพ้หาวเจอทุบรถคันนี้สิขอแก้แก้มืออีกอันนี้แพ้ไม่ต้องทุบรถเนาะแพ้ปล่อยล้มรถเนาะนี่ออกโตนี่ออกโตเลยนี่มามาอย่าไปหยองมาอย่าไปย่อมแพ้มึงจะแข่งกับพญายออดนะนี่คือบ้านบูนะครับนี่คือบ้านบูนี่ก็อยู่ในพื้นที่ทุ่งไห่ทุ่งนานะเออเราก็จะทำกิจกรรมกันเล่นๆเอารถออกมาถ่ายคลิปมาโชว์
คันนี้เหรอ นั่นนะคือเก่า
เออ
เบิ่งมันขับขับก็บ่คือ
อื
ขัดยังลื่นอยู่นะ
ต้องเจอแล้วนะ เฮ้ยเอารถขนาดออกรถขนาดออก โอ้โห อย่าไปแข่งขันกันบนท้องถนนนะครับทุกคนแข่งกันในให้หน้านี่แหละเฮา เอาจากนั้นมานี่นะ เส้นชัยอยู่นี่ นี่คือเส้นชัยนี่ออกมาแล้วคน เส้นชัย นี่คือเบรก นี่นะใครเบรกไม่อยู่นี่เลยนะ เอา เฮ้ยมันจะถึงกระจกวะน้ำมันพี่เด็ก ไม่ไม่ถอยไปโมโม่น่ะเวลาหินออกจะกระจกว่าอย่ามาอีกเออ เรามาลองดู แน่นแน่นไปปล่อยแน่นไปปล่อย ปล่อยรถดิเอามือลงดีๆ
อุ้ย ตกใจเบิดนึกว่าขี้เกียจ
พร้อมไหมพร้อมไหมเจ๊ เฮ้ยเฮ้ยต่อต่อ
ไอ้ยาแล่น ไอ้ยาแล่นออก
เฮ้ยบอกโมแดกว่ะ
ว่าเดี๋ยวมันสิเข้ากระจก
บ่รู้อะไรนี่เส้นชัยอ่ะบอกโมแดกว่ะเฮ้ยบอกโมแก้มือได้เว้ย
จอดแม่ก็จอด
นี่คือเส้นชัย
โอ้ยแดกแล้ว
โอ้โมแดกเหรอ
โอ้ ยทางยังสิมันมันต้องรถวิบากเท่านั้น
เออ โอ้โมสนะเว้ย
โอ้ยมันบึ้นบึ้นบึ้นรอบนี้ต่อให้ย่านเข้า
โอ้ เออว่ะ
ความ
กระจก
เอา
ไก่เนาะ
ซื่อๆว่าหัน
ผมโอแก้มือได้แล้วครับพี่น้องเอา
แม่นบ่เบิ่งที่ละเบิ่งหน่อย
เออต่อให้ซื่อๆครับ
บอกว่าตัวหาย
อืม
ทุบรถคันนี้ได้บ่นี่
แข่งในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวผมจะไปหิวแข่งกับมัน
ใช่ก็คือมีแข่งรถบ้านบูนะครับ
ทุบได้บ่คันนี้
เฮ้ยบ่ได้ลงทุบรถไหม
วันนี้ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไหนพี่น้อง
ขิงขิง ไอ้บัวมัสนาเนี้ยอยู่นี่น่ะ
นี่ เดี๋ยวผมสิไปเอาไปหิวแข่งกับมัน
เออโอแก้มือได้เฮ้ยเอาคันนี้เอาเอาคันนี้บ่
หิวหิวแข่งนะ
เหรอ
แต่ว่าอยู่แข่งกันได้
คันนี้กันนักคันนี้กันคันนี้กันนัก
ลูกแก
หิวแข่งนะขั้นนี่
ตัวตัวน้อง
ลูกเอา
อืม
ลูกเอาอ่ะ
งามมารถบอกว่างามดีว่ะ
อืม
อันนี้โอ้โหติดสติกเกอร์แล้ว
เฮ้ยบ่ได้ปล่อยยางลุ่มแล้วเนาะ
เฮ้ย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 ไผมาเฮ้ย
ผู้ใดละมาอีก
เฮ้ยไผมาเฮ้ย
น้ำหมองมันน้ำหมองมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาพี่เฮ้ย
เออ น้ำหมองมาก เอ้ยลองสั่นพี่น้องคะโบกะเท่าไหร่
ไม่
ทำไมทำไม
ขอสอบถามนะครับเป็นไงบ้างครับ
แข่งบ่แข่งกันขั้นไหน
กับการ
แข่ง
ได้ชัยชนะ
บ่แข่งบ่
อืม
บ่นึกว่ามันมาแข่ง
ดีใจ
อือหือ
ดีใจภูมิใจบ่
นี่แหละครับนี่ก็คือ X-Max ที่ออกมาในรูปแบบใหม่ก็คือยังไม่ได้ขับเลยนะ
ชนะแค่นี้
ใครสนใจเสื้อไปจิ้มในตอตอนะครับเออบอกซ้ำนี่แหละเสื้อบ้านบูแบบนี้เลยนี่โอ้พอดีเลยนี่นี่เสื้อบ้านบูแบบนี้เลยเป็นไงล่ะสวยผมบอกเลยจิ้มในตะกร้าเลยครับเออ นี่ก็ประมาณนี้ท่านี่ท่านี่มาขี่เบิ้งสตาร์ในไอขี่เบิ้งไอบ่ได้ขี่โดนหรอ มันมันมีอหย่างอยู่ข้างในบ่ น้ำมันกระบูดบ่ได้ขี่โดนแล้วรถคันนี้ เดี๋ยวจะไปหาขี่ถ่ายคลิปเล่น
คันนี้มีครบเบิดเลยมีหอดไฟเกียร์ดิ
บ่ครบหมดนะไฟเกียร์ก็ขึ้นนะนี่คือเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกทำจากช่างเคนนะครับเคนหัวยางอีกคันหนึ่งก็อยู่กับช่างเคนครับ คันเร่งแต่น้อยๆก็ขึ้นนานแต่น้อยๆก็ดับกูกำลังสิย่องไอ้น้ำมันน้ำมันเก่าเนาะ ไม่ได้ขี่นานลองขี่ดู
ไปไปไปที่สตาร์ทให้ เอ้
มันคือโอ้ยโอ้ย กำลังตีถามเลยว่ามันคือบ่ไอ้มันคือบ่เนี่ย
เศร้าเศร้าเศร้าบ่บ่ผ่านแล้วเศร้าเศร้าอย่าไปสตาร์ทให้มัน
โอ้
เศร้าเศร้า
ย
อย่าไปสตาร์ทปิดกุญแจไว้
พ่อพ่อพ่อ
เร็ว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 เลย
โอ้ยกำลังตีถามว่าคือบ่ไอ้รับปึ๊บลงเฮ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โอ้เบรกเบรกดีเบรกดีปะนั่นเว้านั่นน่ะ
ได้ไหม ฮะ ถอดบอล
มันแรงว่ะเฮ้ยอมโอสัมพ่อมันได้กินรถบักอมโอเนาะมันแห้งดีว่ะฮะ
ออกไปยังบ่ได้อยู่ดับ
โอ้อย่าไปแข่งเลยบักลาบ่สู้อ้ายดอกยงแข่งกันดีกว่าไปเอาไปเก็บว่าเฮาบ่ต้องเอามาโชว์เดี๋ยวมันสิห้างว่าน้ำมันเครื่องบ่ทันได้เปลี่ยนปีนึงหรอกช่างเคนรอเฮ็ดอยู่ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือท่อช่างเคนห้วยยางครับสนใจนี่อีกคันหนึ่งอยู่กับช่างเคนห้วยยางกำลังทำอีกอยู่ตอนนั้นลูกเจ็ดหกเป็นหัวแหลมแบบรถอมโอเลยคันนี้ก็ขึ้นตรงจากช่างเคนห้วยยางนะครับ แล้วก็เหลือรถเก่าอีกคันหนึ่งครับรอติดตามได้เร็วๆนี้บ้านบูนะครับลูกไม่เล็กหรอกครับเฮ้ยลูกเล็กดิเนาะแม่นมอยุ่งลูกแปดห้า
ลูก ลูกเล็กครับลูกเล็ก
เฮ้ยแปดหกเลยนะกับช่างกอหนึ่งหกแปดอะไรช่างตั้มบางพีครับฝากติดตามบ้านบูด้วยนะครับมื้อนี้กับพ่อไว้สำนีแล้วครับสวัสดีครับ